สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ จะพามาลุยนะครับ บ้านของตานะนะครับ หลัง ที่ผ่านมานะครับทำงานกับเสี่ยชัชมานานนะครับ ท่านที่อยากจะรู้ว่านะครับ การเป็นอยู่ของตานะเป็นยังไง เดี๋ยว มาเราตามมาดูนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดประตูก่อน นี่นะครับ อุ้ย ถึงแล้ว บ้านตานะ อุ้ย <laughs> เสียงแว่วๆ ไป เดี๋ยวเราไปหาตานะกัน เดี๋ยว ลองไปดู โอ้โห นี่นะครับ ดูทางเข้าบ้านเขานะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ทางเข้าบ้านตานะนะครับ ดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวต้องเรียกตานะ เดี๋ยวก่อน นี่ โอ้โห ตานะเขายังใช้บ่อน้ำอย่างนี้อยู่เลย นี่ โอ้โห บ่อน้ำนี่ครับ ลึกมาก นี่ฮะ อยู่หน้าบ้านตานะนะ ลึกลึกมากๆ เลยนี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวไปนี้ โอ้โห ดู ปลูกต้นไม้อะไรต่ออะไรนะครับ ไว้เยอะเลยนะครับ กล้วยเกยเยอะ มาทางนี้ เนี่ย มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ก็มะกรูดแล้ว มะกรูด มะกรูด ต้นมะกรูด เดี๋ยวเราค่อยๆ แอบเรียกตานะนะ อุ้ย นี่ ตานะ
ครับผม
ตานะ โอ้ย
โอ้ย เป็นผมแล้ว ดู
โอ้ นี่นะ
หน่อกล้วยอ่ะ
โอ้ นี่บ้านตานะ ไหนมาชมในบ้าน
ชมในบ้านหน่อย
นี่นะครับ
มันดีไหม
โอ้ เนี่ยครับ เขาอยู่ มาสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย
นะครับ
อันนี้ มีตู้เย็น มีไฟฟ้าไหม
ไม่มี มีหลอดเดียว
อ๋อ แงะ แงะไปงี้ แงะไปงี้ โอ้ มีไฟหลอดนึงนะครับ นี่ มาตรงนี้ ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ นี่ครับ ก็
หลอดเดียวฮะ
อยู่แบบ ตานะก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเมียนะครับ อยู่แบบสันโดษนะครับ แล้วก็ไปทำงานเสี่ยชัชก็จะใช้ ไหนอะ จักรยานไปไหนแล้วล่ะ
มันจนอยู่โน่น
โอ้ จอดอยู่โน่นนะครับ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมาดูว่าตานะปลูกอะไรไว้บ้างนะ
เยอะฮะ
เอาออกตรงนี้ได้ไหม
อะไรฮะ
ออกตรงนี้ได้ไหม
ได้หมดฮะ
นี่นะครับ ตานะเนาะ เขาก็นะครับ
ด้วยไข่
ปลูกกล้วยไข่นะ กล้วยหอม
ครับ หมดแล้ว
ได้กล้วยหอมมาก็มาปลูกนี่นะ
ปลูกไว้
เดี๋ยวดูนี่ โอ้ เนี่ย น้ำว้า น้ำว้า
น้ำว้าเนี่ย
น้ำว้านี่
เยอะนะ
โอ้ ตานะเขามีที่เป็นของตัวเองแล้ว
ครับ
แล้วก็มีบ้านนะครับ เป็น
ครับ
เขาเรียกเรือนหอ เรือนหอส่วนตัว
ใช่ครับพี่
นี่แม่เดี๋ยวเลาะออกนี้
นั่นไง
เรา
ไปได้
นี่ โอ้โห
ได้ รู้จักก็มี
นี่
มี ก็เนี่ย
โอ้ย
เนี่ย
เนี่ยที่ไหนเล่านะ ใช่ เนี่ย อันนี้เล็บมือนาง
เล็บมือนาง
โอ้
โอ้โห
นี่ น้อยหน่า
น้อยหน่า เนี่ย
น้อยหน่านะครับ ดูน้อยหน่า
ดูหน่าเนี่ย
โอ้โห
หน่าเต็มเลยอะ
นี่ นี่โอ้โหสวนนะนี่
โอ้
นะก็
ลองได้
ขยันนะครับ
ไม่ได้ลองก็มีฮะ
มือบอลขยันนี่น้ำว้าเตี้ยใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าเนี่ย เยอะผมปลูกไว้
ใช่น้ำว้าเตี้ยไหมเนี่ย
ใช่พี่ใบสั้น
นี่ น้ำว้าเตี้ยนะครับ อันนี้หลังบ้านตะนะนะครับหลังบ้านตะนะนี่น้ำว้าเตี้ยใช่ไหมเนี่ย
อ้าวลอง จะปลูกนะ มันอย่างนั้นเลยเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผม
โอ้โห
เนี่ย
นี่นะครับนี่ครับน้ำว้าเตี้ยรูปร่างอย่างนี้นะครับ
เยอะที่มีเนี่ย ก็เป็นเงี้ยดอกมันโอ้โห
นี่ นะครับนี่น้ำว้าเตี้ยของตะนะนี่ครับ
ครับผม ลูกก็มีพี่ขุดแป๊บเดียวได้เลย
เนี่ย พอได้หน่อมานะไปขุดหน่อมาหน่อเล็กหน่อน้อยนะเขาก็ เหลือจากหน่อปัดเขาก็มาปลูกไว้นะ
นี่หนักก็มีฮะ
ปลูกไว้นี่มันก็ดูนี่หลุมอะไรเนี่ย
เดี๋ยวฮะปลูกแตงใหม่
แต่
แตงปลูกแตง
ไม่ใช่มาขี้ไว้นะ
ไม่ใช่ขี้ปลูกแตงลง ไม่ใช่ขี้
โอ้ปลูกแตงนี่ปลูกแตงอีกแล้วนี่
ปลูกแตงไว้ทิ้งไว้ปลูกแตงจมูกอีกละเพิ่ม
ปลูกแตงร้อยใหม่ๆเลยนี่ปลูกแตงอีกแล้ว นี่เรามาดูตรงนี้นะครับ
เยอะ ครับเดินไป
โอ้โห อุ้ยสวนนะนี่ไม่เบาเลยนะนี่นะโอ้โห นี่ปลูกแตงไว้อีกแล้วนี่โอ้โหเดี๋ยวจะได้กินแตงอีกแล้วนี่โอ้โห
โอ้คุณละ เอาไปยอมอีก
นี่โอ้โหนี่ โอ้ยเฮ้ยโอ้โหเห็นสวนตะนะนี่ชื่นใจนี่ น้อยนานี่
หนาเยอะเลยอ่ะ
อุ้ยน้อยนาเยอะเลยนี่โอ้โหตะนะ
ได้กิน
ขยันจริงๆนี่ไออะไรอะมันเทศ
มัน ไม่ใช่มันเทศมันฝรั่ง
มันฝรั่ง นี่ครับโอ้ยน้อยนานู่นโอ้โหมีสารพัดนะครับ
หนาเยอะ
อยู่อะไรเนี้ย
เยอะ
ดูดิครับมีกระทั่งใบยอนะครับ
อย่างฮะ
แกงใบยอกับปลาดุกนะใส่กะทิหน่อยนะครับยอดอ่อนๆ
ได้ฮะ
ครับนี่ก็นะครับ ดูแล้วนะน่าจะเน้นเป็นพวกน้อยหน่านะครับน้อยหน่าหนังนะครับเพราะว่า
หนังเยอะฮะ
น้อยหน่าที่ ตลาดมอกล้วยไข่เขาอยู่หลังตลาดมอกล้วยไข่นะครับ ถ้าน้อยหน่าออกอ่ะตนะหัวดีนะครับ เพราะว่าที่เนี้ยเขารับซื้อน้อยหน่าด้วยนะครับเป็นน้อยหน่าหนังเนี่ยนะดีออกดอกแล้วเนี่ย
ลูกออกดอกเต็มแล้ว
อย่างน้อยหน่าเนี่ยออกดอกอย่างเงี้ยก็คือลูกนะ
มุกสิเวย มันฝรั่ง
เอาอย่าง นี่นะครับ สมมุติว่าเนี่ยเป็นน้อยหน่าเนี่ยถ้าออกดอกอย่างนี้นะครับก็คือหนึ่งลูกนะครับนี่ครับต้นน้อยเดียวนะครับออกลูกแล้ว
ตีไก่
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้อยหน่านะครับจะ ออกผลผลิตออกลูกนะครับนี่นะครับเริ่มออกแล้วนะครับผลลงนะครับใบเขียวนี่ต้นเล็กๆก็น่าจะไม่มีกี่ลูกนะครับแต่เป็นน้อยหน่าสาว
ลูกพี่สาว
นี่หน่าสาวไม่ใช่ลูกที่สาว
ปีแรก ผมปลูกปีแรกปีเพิ่ง
ปีแรก ปีแรก นี่มะม่วงอะไรเนี่ย
ช่วยครับ
อันนี้จะตัดยอดเลยใช่ไหม
ใช่ตามกัน
ครับวันนี้ก็มาดูรอบๆบ้านของตนะแล้วก็เป็นที่ของตนะนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามว่าที่ตรงนี้มีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วตนะนี่ก็ มีพี่น้องไหมอะไรไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามตรงนี้นะครับวันนี้ก็นะครับ ชมสวนเสร็จแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวมาลองถามตนะดูว่า เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เรามาถามแล้วก็ว่านะอยู่อย่างเงี้ยสบายไหมสบายใจไหมอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาถามกันว่าคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับผม